สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ mitsudao กระจายนะคะปั๊บอ่าโอเค <laughs> ต้องมาไงต้องกระจายไม่ได้เดี๋ยวผิดธีมนะคะ โอเค วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิม มิตซูพระนครสาขาสายใหม่นะคะ กับรถของพี่สมชาย เดี๋ยวจะส่งมอบกันวันอาทิตย์นี้นะคะ คันนี้เป็น Xpander สีขาวมุกนะคะ เป็นการแต่งผสมผสานระหว่างสอง generation ด้วยกัน ก็คือคุณพ่อกับคุณลูกช่วยกันนะคะ ช่วยกันแต่งออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กับ Xpander สีขาวมุกราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนกับอีก ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิด จี ที ทั่วไปจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน สีขาวมุก up value ขึ้นมาอีกนิดนึง หมื่น บาทนะคะ เป็นค่าวิ้งค่าแวบแวบแวบนะคะ เป็น เก้าแสนกับอีก ห้าพัน นะคะ ยังไงก็ไม่ถึงล้าน เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ไม่ถึงล้านนะคะ เจ็ดที่นั่งเบาะหนังเป็นรถครอบครัวพับได้อเนกประสงค์นะคะ จะนอนสันเขื่อนพับได้ วางปูที่นอนปิกนิกสามนิ้วทับได้นะคะ สิ่งที่ลูกค้าเลือกพี่สมชายเลือกมา และเน้นย้ำเน้นเน้นเน้นมากคือ อย่าลืมตัว X สีแดงนะคะดาว <laughs> ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถ request ได้นะคะว่าตัวหนังสือที่วางที่กระโปรงรถจะเป็นสีอะไร จะเป็นสีดำหรือสีโครเมียมเลือกได้นะคะ อันนี้พี่สมชายเป็นสีดำที่วางเป็นตัว X สีแดงแดงด้วยเพื่อให้รับกับกระจังหน้าใหม่มินิ Alphard นะคะ แปลงร่างเป็น X Part อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดกระจังหน้ามินิ Alphard ตัวโลโก้มิตซูจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มารับกับชุดแต่งด้วยเลยที่มีแถบเส้นสีแดงด้านหน้าคาดยาวแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยจะทำให้ดูแบบเป็นวัยรุ่นอย่างที่ดาวบอกเป็นสอง generation อันนี้ก็จะเป็นออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะคะ กับชุด Sport Rider M นะคะ แล้วก็มีตัวครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้สีดำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัว Daytime Running อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอ่า เห็นไหมคะ Daytime Running จะเป็น แอล อี ดี นะคะ สีขาวขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เรามีการเปลี่ยนไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าจากเดิมเป็นฮาโลเจนสีเหลืองอำพันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นมินิเลน แอล อี ดี สีขาวให้นะคะ เพื่อรับกับตัว แอล อี ดี ทั้งหมดเลยด้านหน้าเนาะ อันนี้คือชุดแต่งที่ตัวสเกิร์ตที่คำว่าชุดแต่งชุดแต่งของดาวนี่หมายถึงตัวนี้นะอ่าชุดแต่งตัวเนี้ย แถมอยู่ในแพ็กเกจนะคะ ส่วนกระจังหน้าอันนั้น up ขึ้นมาได้อ่าแล้วมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่ มีอยู่แล้วนะคะ ตัวเรื่องของคิ้วกันสาด scuff plate เบ้ามือกันรอยมีให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นคิ้วกันสาดแบบตรงรุ่นเนาะเอาไว้ระบายความร้อนนะคะเบ้ามือจับนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นแบบโครเมียมหรือเป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่สมชายเลือกเป็นแบบโครเมียมนะคะ ปุ่มนี้คือปุ่ม keyless นะคะ เอาไว้เวลาถ้าเกิดเรากุญแจอยู่ในกระเป๋าเราสามารถเปิดล็อกปลดล็อกอย่างนี้หรือล็อกได้ โดยใช้ปุ่ม keyless ตรงนี้นะคะ แต่ต้องกุญแจอยู่ห่างจากปุ่มไม่เกินหนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรอ่า นี่คือข้างบนเนาะอ่าด้านล่างลงมาข้างล่างนิดนึงจะเป็นชุดชายสเกิร์ตนะคะชายสเกิร์ตของ Sport Rider M แบบนี้นะคะข้างหน้ามีแถบเส้นสีแดงแล้วข้างๆก็มีแท่นสีแดงยาวมาเหมือนกันนะคะจะเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำแดงแบบนี้นะคะทำสีให้มันสวยงามอ่าเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะมากับแม็กนะคะแม็ก two-tone alloy แบบนี้ห้าก้านห้ารูนะคะขอบสิบเจ็ดนะคะรุ่นนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดแล้วนะคะเทียบเท่าตัวครอสเลยทำให้ความสูงตัวรถเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะยางจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สองศูนย์ห้า แล้วใครบอกว่าอยากได้ยางหน้ากว้างเพิ่มอีกนิดนึงสามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะคะก็ใช้แม็กเดิมสามารถเพิ่มเป็น สองหนึ่งห้า หรือ สองสองห้า ได้อ่า ก็ up ขึ้นมานิดนึง ไม่ใช่ mini heart คือมันนี่ <laughs> เพิ่มมานิดหนึ่งได้ทุกอย่างเลยค่ะโอเคมาดูด้านหลังนะคะด้านหลังเลือกสามารถเลือกได้เนาะชุด Sport Rider M จะมีท่อคู่แบบนี้นะคะจะเป็นท่อเหลี่ยมหรือท่อกลมสามารถเลือกได้นะคะอันนี้ก็สามารถเป็นเลือกท่อเป็นเหลี่ยมๆเนาะและในส่วนของที่ติดแถมเข้าไปเพิ่มให้ก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์เสียงที่ทำงานแบบตุ๊ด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 แบบเนี้ยจะติดให้ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันเลยนะคะอันนี้ดูดีๆนะบางที่ก็แถมกันสองจุดแถมของเราแถมเป็นแบบ max เลย maximum อ่า full function ก็คือสี่จุดนะคะแล้วก็มีทำงาน คู่กับกล้องช่วยถอยนะคะกล้องนี้จะทำงานเป็นภาพเนาะทำงานลิงก์กับจอด้านหน้านะคะจอเดิมอยู่ด้านหน้าเลยนะคะอันนี้คือมีมาจากโรงงานแล้วส่วนเซ็นเซอร์เราแถมเข้าไปให้เป็นการเพิ่มนะคะ ส่วนในเรื่องท้ายอ่าเดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมคะดาวเปิดแค่นี้แล้วมันก็ดีดขึ้นไปเองทำงานแบบโช้คไฮดรอลิกนะคะเราไม่ต้องดันขึ้นเนาะเพราะว่าโช้คตัวนี้จะดีดขึ้นไปให้นะคะอันนี้คือความสูงของตัวรถนะคะอ่าความสูงประมาณนี้นะคะดาวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไม่ต้องเขย่งสามารถปิดเปิดได้แต่ถ้าเกิดใครต้องการท้ายไฟฟ้าสามารถบอกดาวได้นะคะก็อะไรอย่างนี้ก็ up ได้เหมือนกัน mini heart อีกเหมือนเหมือนเดิมมันนี่มันนี่ <laughs> โอเค นี่คือด้านหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะด้านในอ่าคันนี้จะเป็นตัว จี ที เนาะคอนโซลจะเป็น two-tone สีดำน้ำตาลนะคะส่วนตัวเบาะจะเป็นสีดำล้วนนะดำน้ำตาลแบบนี้เดินได้จริงเป็น soft touch แบบนิ่มๆเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะเห็นไหมว่ามันนิ่มๆแบบนี้นะคะเดินได้เป็นเดินได้จริงสวยงามดูงานพรีเมียมว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะสวยงามออกแบบมาให้เห็น วิสัยทัศน์ชัดเจนนะคะส่วนนี้เบาะนะคะจะเป็นเบาะนวัตกรรมสะท้อนความร้อนนะ นวัตกรรมสะท้อนความร้อนเดินได้จริงแบบนี้จะเป็นถ้า จี ที รุ่น จี ที จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ดำล้วนแต่เวลาเดินได้เดินได้สองสีนะเห็นไหมมีการเล่นสีที่เดินได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเบาะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของพรม วี ไอ พี ที่ลูกค้าติดเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ลูกค้าอันนี้อัปเกรดเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดพรมที่เราแถมในแพ็กเกจจะเป็นพรมกระดุม อ่าพรมกระดุมเข้ารูปเหมือนกันเต็มคันเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดต้องการสีสันนะคะ ต้องการลวดลายแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมา ก็สามารถอัปเกรดเป็น วี ไอ พี ได้นะคะ เข้ารูปเต็มคันเหมือนกันค่ะอ่าเดี๋ยวเราขึ้นมาดู ด้านบน ด้านบนนะคะก็จะมีเรื่องของเกียร์นะคะ รุ่นนี้จะมากับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เกียร์ ซี วี ที จะทำให้การขับอะ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือไฟฟ้าคือส่วนตรงนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี auto brake hold นะคะ รุ่นนี้มากับตัวกล่องพักแขนอ่ากล่องพักแขนกลาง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 รถอ่ะอ่าเอาไว้สำหรับพักแขนนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปได้ข้างในก็จะมีที่ใส่ทิชชู่นะคะ ที่ใส่ทิชชู่แผ่นๆดึงได้แล้วกล่องข้างในโถงกว้างนะ สามารถเก็บอะไรได้เยอะเลยอ่าฮะโถงข้างในกว้าง แล้วก็มีที่วางแก้วสองใบเนาะสำหรับคนขับและคนนั่งข้างเนาะอย่างนี้เรียบร้อย แล้วส่วนที่ดาวอัปเกรดเข้าไปให้คือเรื่องของจอนะคะ จอนี้จะเป็นจอขนาด Android ขนาด สิบ นิ้วด้วยกันนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะทำงานแบบระบบ สัมผัสหน้าจอนะคะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเนาะแล้วก็ทำงานกับร่วมกับตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ที่แถมไปให้แล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อเรื่องของทางกฎหมายเนาะถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นเราจะได้เก็บภาพไว้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องตัวเล็กๆกระทัดรัดติดอยู่ด้านหน้ารถนะคะอ่านี่คือด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเรื่องของอ่าเบาะนั่งแถวที่สองเนาะอันนี้คือเบาะนั่งแถวที่สองเห็นกันชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีมีลูกค้าบอกว่าลองนั่งแถวที่สองให้ดูหน่อยอ่ามีเม้นหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะนั่งแถวที่สองให้ดูเห็นไหมคะนี่นั่งแถวที่สองเหลือๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับ หน้า หลังได้ประมาณเกือบเกือบคืบหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีคนนั่งข้างหลัง เราก็สามารถขยับมาด้านหน้าได้ เข่าก็ยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนเบาะได้เนาะ อันนี้คือ จอเพดานที่ติดเพิ่มเข้าไปให้นะคะ เป็นจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ เวลาจอขนาด สิบสี่ นิ้วเขาจะติดเข้าไปแบบนี้ อ่า แล้วเป็น Smooth and Slide ก็คือกดเพียง one touch แล้วมันก็จะง้างออกมาเองแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้มือเป็นตัวง้างเนาะ ถ้าเกิดใช้มือง้างบางทีมันจะสูญชำรุดอะไรได้ อ่า แล้วคนนั่งแถวที่สองก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ จะมีช่อง ยู เอส บี ชาร์จกับ Type C ชาร์จอยู่ตรงนี้ อ่าฮะ สามารถพูดง่ายๆว่าผู้โดยสารแถวที่หนึ่งก็สามารถชาร์จด้านหน้าได้ แถวที่สองชาร์จตรงนี้ได้ และแถวที่สามก็มี power outlet อยู่ตรงด้านข้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชาร์จได้ทั้งสามแถวเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวจริงๆเนาะ อ่ะ นี่คือด้านใน Full Function แบบนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเราก็ยังคงไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ auto lock นะคะ เวลาขึ้นรถไปปุ๊บขับรถไป สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วรถล็อกเองทั้งคันเองอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ถึงที่หมายปลายทางปลดล็อกให้นะคะ เรื่องของ Welcome Light ที่เรามีการเปิดเพิ่มเข้ามาให้แล้ว อ่าตัวล็อกรถเวลาเราล็อกปุ๊บหูกระจกพับพร้อมกับมีเสียงนะคะ ถ้าเกิดมาจากโรงงานจะไม่มีเสียงนะ จะพับเฉยๆแต่ของเราจะมีเสียงตึ๊ดให้ด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ไกลๆเราล็อกปุ๊บอ๋อเห็นหูกระจกพับแปลว่าล็อกรถแล้วนะคะ เวลาปลดล็อกนะคะมี welcome light ก็คือเดินเข้ามาแล้วก็ไฟหน้าทำงานเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้าเวลาก่อนขึ้นรถนะจะได้เห็นว่าโอ้รถเราอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวอะไรขวางอยู่หน้ารถไหมมีหมูหมากาไก่อยู่หรือเปล่า อย่างนี้ช่วยได้นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมไม่ได้คือเรื่องของการปลดหน้าจอนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดตามกฎหมายจริง ๆ แล้วถ้าเกิดขับรถปุ๊บหน้าจอจะต้องดับนะคะ หน้าจอจะไม่สามารถทำงานได้ แต่นี้เราปลดล็อกให้สามารถ entertain ได้ตลอดการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถ Xpander รถครอบครัวเบนซิน พันห้าร้อย ซีซี เจ็ดที่นั่งราคาไม่ถึงล้านนะคะ แต่ง full function แบบนี้ก็ยังไม่ถึงล้านนะคะ ยังไงกิ้งก้างเข้ามาหาดาวได้นะคะ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สี่ แปด เจ็ด ติดต่อทางไลน์ทางเพจติดต่อได้เลยนะคะ สุดท้ายก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้ดาวนิดนึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ